นี่หรือว่าฉันจะออกอุ้ยออกคันนี้ไม่ได้เนาะไม่เหมาะสมฉันจะออกไอ้นี่เฟียราโน่ ตอนแรกอยากออกเวสป้านะแต่ไม่รู้ราคาแต่พอรู้ต้องกัน สวยมากเลยเนาะ ไม่เอาอ่ะกูขาไม่ถึง ฉันขาไม่ถึง
เอาเวฟเนี่ย
โอ้ยไม่เอาอ่ะขับไม่เป็น โอ้โหกูไปล้มทีกูหมดหลายแสนเลยนี่ วันนั้นแค่แมวขึ้นกูหมดไปเท่าไหร่ละ เออไม่ให้แล้วเดี๋ยวโกรธกูอีกเดี๋ยวแมวกูหาย <laughs> เรื่อง
มาลียัง
ใช่ลูกสาวแม่ถ้าไม่รีบกลับมานะ จำเราไม่ได้แล้วเหรอ โอ้มันใจง่ายจัง
เอา
อ้าวตัดเลยเลย
ก็จะปล่อยอยู่
โมเก่งมากเลยอุ้ยดีนะไม่พูดอะไร พร่ำเพรื่อ
ลืมว่าไลฟ์สดอยู่ว่ากดไปแล้วไง ใครถามหามา
อย่างแน่นอะบอกเลย
สเวตเตอร์ฮูดเมื่อเช้าตอนฉันไลฟ์ก็มีคนถามอยู่นะ
ว่าอะไรหรอ
ถามหาสเวตเตอร์ไง
จัดให้สิเธอเรามันพวกชอบตามใจลูกค้าอยู่แล้วอ่ะสเวตเตอร์ฮูดกระทิงนะจ๊ะ
เรื่องของเรื่องมีเยอะ
ปังมากปังน้อยมาดูเลยจ้ะพี่จ๋าซิปสวมรวมกันใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมือนเดิมจ้ารีบซื้อก่อนราคาแพงนะจ๊ะพี่จ๋าบอกเลยปีนี้แบบ
ตกใจหมดเลย ตกใจไหมล่ะ
ช็อกเดี๋ยวเจนช็อกทำไงล่ะ
อะไร ให้หนูทำไม พี่เจมาให้หนูเพื่อ
โอ้พี่น้อง อะไรเนาะ
โอ้โหมัดย้อม
โอ้โหอย่างสวยอ่ะพี่ส่งฟรีนะจ๊ะ
เอาไปเอาไปเอาราคานี้ไปก่อน
แพงแน่นอนปีนี้รับประกัน
ใช่ค่ะ
ของแพงของหายากนะคะพี่
ของแพงทุกอย่างแล้วนะจุดนี้ เนี่ยตึงนะลูกค้า ตึงยิ่งกับโบท็อกอีกนะ
ว่า
ตึงราคานะ
เหมือนฉีดโบท็อกมาพี่
แกบแกบ แกบ
แก๊ปดิกโลโก้โอ้โห คุณพี
ของซาร่าใช่บอลชอบคอแลบ
่
ตัวนี้งานซาร่า
ซาร่าค่ะโอ้สวยมากแม่
ผ้าดีนะหางานป้าย กระทิงชมพู กระทิงแซมพูของเรานะ ใครจะขายจัดไป
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอกจะรีบสั่งซื้อกันเลย
ดูดิดูเขียวนี่ดิ โอ้โหสกรีนแน่นๆ
เขียวแบบเขียวจริงเขียวจังนี่ตั้งใจเขียวเลยนะตัวเนี้ย
เขียวแบบ
เดี๋ยวแบบเกิดมาเขียวอะ
ตบปี
รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะเฮ้ยนั่นมันรูปใครอะรูปเธอเหรอมุก
เธอ ทำให้หน่อยทำให้
ใส่ฮูดแดงไอเบนซ์ในฮูดแดงไอเบนซ์
เอา เป็นไปไหน ไปยัง H&M
H&M อีกแล้ว
ใช้ให้ไปทำงานไปอย่างไปแล้วใช่ไหม ต้องเจอ โอ้ยอันนี้อะไรจ๊ะ
หูป้ายห้อยอยู่เลยพี่
ใหม่นะตัวนี้ซิปสวมรวม
พี่เบนไม่ให้เบนไม่เก็บเอาไว้สไตล์ ไนกี้ค่ะ ใช่มันกระทะมันจะแบบเก็บอาการไม่อยู่หรอกถ้ามัน
มันไม่กล้าหรอก เอาจริงๆพูดจริง ไม่กล้า เจนบอกไม่มีเงินกูก็จะไปนะ
ได้แค่แสงเดียวน่ะนะ
ถูกสองตัว ถูกสองตัวก็ไปเลยเหรอ
เดินทาง
โอ้ยงานเก่าว่ะ
อุ้ย
USA
พี่
Disney
อย่าบอกนะจะได้เอฟเองนะ
อุ้ย
แยกไว้ก่อน
ใครจะเอาจ้าอู้โปโลอย่างสวยเลย
โอ้โห ลูกค้าผ้าอย่างดีอะซิปสวมรวมกันนะคะ
น้ำตาลตัดครีม ฉันชอบสีอะไรแบบนี้
ตัวนี้ใหม่กริบเลย
สีมันดูแบบโปโลนะนี่นะ
สีผู้ดีเนาะ
US Polo นะจ๊ะ
แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่ออกมากน้อยนี่แล้วแต่กระสอบเลยนะจ๊ะ แล้วแต่บุญวาสนาที่เราสั่งสมกันมานะ
มูเตรู
เอาออกหน่อย990เหมือนกัน
เหลืออยู่8ลูก
โอ้โห ใหม่กริบเลย เอาไอ้นั่น
พวกแบรนด์น่ะลูกค้าลุ้นได้เลยทุกกระสอบมีให้ลุ้นแล้วแต่มาก่น้อย
ใช แบรนด์มากแบรนด์น้อยแล้วแต่กระสอบนะจ๊ะคุณพี่ใครรับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมนะจ๊ะ
แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้แบรนด์อย่างน้อยลูกค้าก็ได้งานสะอาดใช่ได้แบบสะอาดได้สภาพไม่ใช่แบบว่าอุ้ย
สภาพ ใช่
เก่ากึกจนใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะ
เกิดมาแล้วแบบเอ้ย ไม่ขาดทุนนะพี่ โอ้ยดูส
Under Big Logo อุ้ยิสีผลึกฉันเลยอ่ะ
สีเดียวกันเลยอ่ะเธอ ป้ายรีเทคไม่มีในสารระบบแล้วจ้ะพี่จ๋าหาไปเถอะ
ป้ายรีเทคไม่มีแล้วเลิกผลิตแล้วนะคะ
ตอนนี้ หายสาบสูญไปแล้ว
เลิกผลิตแล้ว
เลิกผลิตแล้วจ้ะมีป้ายกระทิงนี่แหละจ้ะพี่จ๋าตัวตายตัวแทน
เลิกผลิตแล้วจ้ารอก็จะไม่มีให้เลย
ไม่มีเลยพี่ไม่มีนานแล้ว เพื่อลองไปหาเดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก
เพราะถ้ามีก็
ถ้ามีก็มาขายให้แล้วคุณพี่เพราะว่าป้ายรีเทคก็ขายอยู่นะคะตอนนี้ป้ายรีเทคเขาไม่ทำแล้วก็จะเป็นป้ายกระทิงนะจ๊ะ
ขายแล้ว ใช่จ้า
ดูป้ายห้อยสิคุณพี่จ๋า ใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลย ตอนนี้อ่ะยังไม่รู้ก็หรอก แต่เดี๋ยวพอหาของไม่ได้แล้วก็มีไหมมีไหม
เราก็นี่ไง
I love NY เอาออกหน่อยจ้ะพี่เจน
รีวิวให้ลูกค้าแบบ เนิ่นๆเลยเพราะว่า ปีนี้มันจะของมันไม่ค่อยมีเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วเรามี
เพราะว่า ใช่
ตั้งกี่พันลูกยังไม่พอขายเลยแล้วปีนี้มีแค่
ไม่พอปีที่แล้วไม่พอปีนี้ของน้อยด้วย
กี่ลูกเองปีนี้
แต่แล้วเราก็ขายเรื่อยๆด้วยนะ ของพี่คิดดูดิยังไม่หนาวอ่ะของแค่แบบขึ้นราคาเท่าหน้าหนาวแล้วอ่ะ ของที่มาสต็อกอ่ะ
ชีอิน
ชีอินอุ้ยเนี่ยกรอบอุ้ยเด็กวัยรุ่นชอบมากเลยเธอใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในใส่ขอบทับ
เป็น crop น่ารักมาก ใส่เต้นไงเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเต้น TikTok กัน อัพ TikTok กันเขาก็จะใส่แบบนี้นะ
ดาวติ๊กต็อก
สเวตเตอร์ฮูด สเวตเตอร์ฮูดก็จะขายดีจ้ะ
อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะดูดิ ถ้าใครมีเวลานะคุณพี่เอาไปซักเอาไปรีดนะจ๊ะบอกเลยคือโลด
ปังเลย
ปัง
ปังปุริเย่เลยจ้ะ
แบรนด์ไม่แบรนด์คือสภาพได้ไปต่อได้คือไม่ขาดทุนนะคะแน่นอนอันนี้
สี
ฉันเอาแว่นมาพี่ก่อนเลยแว่นดำ
ยอมปะ ยอมสีนี้
แสบตามาก อุ้ย
โอ้โห แต่ตาของจริงนะ สีมันสดอ่ะลูกค้าต้องเข้าใจอ่ะ
แล้วลูกหนึ่งเนี่ยพี่
โอ้โห
45 โลนะ ทอม
ใครจะ F ก็
and sorry size small อุ้ยน้องทอม
F นะ ทอมแอนเจอ
Tom and Jerry สีขาวชั่วปกติไม่ค่อยมีนะสเวตเตอร์สีขาวเนี่ย Tom and sorry ต้องออกสุดไปยัง
ทอมแอนเจอรี่
Tom sorry ไป
ลูกค้ารำคาญหรือยัง
ออก
เพิ่งรำคาญพี่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ช่วงนี้ วันนี้มันวันหยุดไงก็รีวิวกันแบบชิลๆนะพี่นะอย่าไปซีเรียสนะ
ใช่ relax นะ relax วันนี้ relax
เพราะวันนี้แบบ เราแบบ
มีส่งของ
ทำงานกันแบบชิลๆนะ
ปีที่แล้วสั่งไม้กระทิงตลอดอยู่วิกราบขอบคุณมากค่ะ
ปีนี้รีบนะพี่ของน้อย
ของน้อยไม่พอของแพงของขึ้นราคานี่พี่แย่งกันนี่หัวแตกไปแล้วนะนี่ไปนอนโรงพยาบาลมาหลายวันแล้วนะ แย่งกับเขานะ
อันนี้คือพูดจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าการตลาดหรืออะไรคือบอกลูกค้าตรงว่าปีนี้ของน้อยจริงๆนะคะ
อุ้ยนาซ่าเหรอ
เพราะว่า
นาซ่ามัดย้อม
ปีที่แล้วเรามีตั้งกี่พันลูกยังไม่พอขายเลยอ่ะ
โอ้ยหลายพันลูกทั้งนกแก้วทั้งกระทิง
ปีนี้เรามียังไม่ถึงพันลูกเลย
ลูกค้าพม่าเหมาอีก
ไม่รู้จะพอ
นะต้องไปดำน้ำปะการัง
นาซา นาซาเอาแขนฝั่งนู้นมาหน่อย
นี่หัวติดสาหร่ายยังเช็ดออกไม่หมดเลยพี่ ปากก็เลอะสาหร่าย
นาซา
หัวเหอะ
แชมเปี้ยนสวยมากตัวนี
โอ้ยแชม้เปี้ยนสีฟ้าละมุนนีมาก
มีแขนไหมพี่เจนดูฝั่งนู้นให้หนูหน่อยค่ะมีไหมมีโลโก้ไหม
โอ้นี่ไงโลโก้มาแล้ว
โอเค
โลโก้แชมเปี้ยน
โอ้ยรีวิวกันแบบ ช้าช้า ให้เห็นกันแบบ
เพราะมันไม่เยอะไงพี่
ทีละตัวเลยนะนี่มัดย้อม อันนี้ไม่เลอะนะ มัดย้อมนะนี่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีทุกไซส์
มีชายมีหญิงพี่โอ้ยทหารอาร์มี่มีหมด
จะขายใครก็ได้
ปีนป้ายห้อยอยู่เลยสิ
ขายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นวัย
ปีนี้มีป้ายอะไรบ้างตอนนี้ที่แพรมีนะคะก็จะเป็นป้ายนกแก้วกับป้ายกระทิงชมพูนะคะ
อะไรหมด
สองป้ายเนี้ยพี่ดัง
ไม่คือจริงๆอ่ะ พวกงานแบบเนี้ยมันมีไม่รู้กี่ป้ายเป็นร้อยๆป้ายแหละแต่ว่าเราอ่ะก็คือ
เลือกป้ายที่เราถูกใจนะคะ
เลือกแล้วว่าแบบสองป้ายเนี้ยคือลูกค้าติดแค่นั้นแหละพี่บางป้ายเปิดมาแล้วก็ไม่ถูกใจเราอ่ะนะ
ใช่
เราไม่ใช่แบบว่า เอาทุกป้ายนะพี่
ถูกใจถูกใจเราแล้วก็ลูกค้าซื้อซ้ำนะคะ
ใช่
สำคัญเลยคือลูกค้าต้องซื้อซ้ำ
คือปีนี้ลูกค้าก็รอ ทุกคนรอขายหน้าหนาวแหละอันนี้เรารู้แต่เราก็แบบอย่างบางทีอ่ะบางคนอ่ะเขาซื้อก่อนไงพี่
ใช่ ใช่เขาขายก่อน ขายก่อนเราก็มีลูกค้าก่อนนะคะคุณพี่
ใช่มันจะหมดก่อนหน้าหนาวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใช่
ถึงหน้าหนาวจริงราคาก็ยิ่งขึ้นนะพี่
ราคาอัพคุณพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ซื้อราคาสูงเหมือนกันนะคะยังไม่ขึ้นลูกค้าเลย ที่อื่นไป 3,800 แล้ว
ใช่พี่ลองไปสังเกตดูนะแต่จะต้องเป็นเกรดนี้นะมันมีเกรดถูกด้วยนะลูกค้า
ตอน จะ เกรดถูกก็มีแต่ไม่เล่นนะคะ ชอบของแพง
เกรดถูกก็ลูกค้าก็จะไม่ได้แบบ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันเยอะกว่าถ้าเราเล่นราคาแบบว่า2,000
อย่างนี้ไง
กว่าเงี้ยพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันจะเยอะกว่าแล้วสภาพผ้ามันจะช้ำเยอะนิดนึงนะคะอันนี้ก็ไม่ได้พูดดิสเครดิตหรือว่าพูดอะไรนะคะมันเป็นเรื่องจริงของผ้ามือสองพี่จ๋า
ไม่ถ้าใครจะเอาก็บอกสิใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันโดนด่า
เอามาขายให้เอาก็ห้ามด่าไงก็บอกไว้เลยว่างดดราม่านะเกิดเอาจะเอาถูกกับบอกไม่ว่าแต่ว่า
อดด่าใช่ไหม
ห้ามด่าห้ามดราม่าใดๆทั้งสิ้นก็ต้องบอก ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะอยากขายนะ
อยากขายพี่แต่ว่า
อะไรที่ได้เงินอ่ะอยากเอา
บางทีถ้าลูกค้าเอาไปแล้วเขาขาดทุนเราก็ไม่โอเคเนาะว่าเราจะกำไรคนเดียวนะ
อุ๋ย ใช่มัดย้อมดูดิ
เพราะฉะนั้นไปด้วยกันดีกว่าพี่วินวินจ้า
เอ๊ะมันจะมีมัดย้อมอีกตัวหนึ่งฉันเอาไปไว้
เธอโยนออกไปแล้ว
เหรอโยนเข้าถุงไปแล้วหรอ ตัวนั้นก็สวยนะ
เอามา เรียงจ้า
เพราะว่าฮูดมัดย้อมหายากนะเธอ
ไม่มีพูดมันเดียว
ฮูดแล้วเป็นมัดย้อม
นั่นไงสีส้มน่ะเธอ
ใช่
ใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหม
เนี่ย เออ
โยนเลย เอาตัวไหนวางข้างล่างอันนี้ต้องวางข้างล่างหรอมั้งเพราะว่ามันเป็นโล เจนเถอะไปค่ะ
ผู้หญิงนะเดี๋ยวมัดย้อมเอาไว้แถว
ฉันชอบมัดย้อม
ย้อม ทำไมนี่ under with logo เอาข้างล่าง
เอาไว้ตรงกลางก็ได้ ใช่ต้องเรียงข้างบนก่อน
เลือกก่อนว่าไหนบน
ต้องพร้อมวางข้างล่างแล้วมันสีฟ้าติดกัน
แกะ มัดย้อมวางข้างล่างข้างบนก็ได้
โปโลเนี่ยต้องไว้ข้างบนเธอ อ่ะยกไว้ข้างบนก่อน
หยุดเลย
เจนบน
ไม่มีที่วาง แถวนี้
เอาแล้วลูกมุ
โอ้ ย
กกับแฟนอ่ะไปไหนนะ
ไอพี่เจเอาตัวเนี้ยเอาไปฝั่งนั้นหนูหน่อย มีมัดย้อมอีกสองตัว มีมัดย้อม
อุ้ยมาลาย เกือบแล้วนี่เธอ
ช้าใจเย็นๆนะ วางนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ไม่ก็ขยับออกไปหน่อย วางต่อไปเลย
ขยับ
วางต่อไป
แล้วก็นี่ขยับมาตามกันมา ดูสิสามีเธอเห็นเป็นเต่า เต่า ไอ้มุก
เมื่อกลางวันไอเบนมันพูดอะไรนะ ที่บอกว่าพูดไม่ชัดอะ ที่มันพูดอะไร ที่เธอบอกว่ามัน
อ๋อกังหัน
อ๋อกังหัง
พี่เมธทำกังหังไม่ใช่เบนมันเรียกกังหัน
เบนโอ้มารวย ไปเลย
ก่อนก่อน เอ๊ะตัวเนี้ยถ้าไว้ข้างล่างไม่ได้มันจะปิดไง จะปิดไงถ้าไว้ตรงกลางมันจะโดนทับ โดนทับตัวนี้
จะเอาหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
เอาตัวไหนได้ฮะ
ตลกวะ
อ่ะงั้นก็เอาอีกที
หน้ามันตลกไหม
ไว้ตรงนี้
ลูกค้าเดี๋ยวใครจะเอาลูกนี้เดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอไว้เลยนะ
สวย
แต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าเอาไปซักไปรีดจะดี
อันนี้เบนชอบสีแดง ไอ้มุก
หนูนี่ไง
ตัวนี้
ที่แบ๊วแบ๊วอะ แบ๊วแบ๊วเนี่ย
นี่ไง มุกตัวไหนชี้ดิ อ๋อ
ตอนเด็กๆนี่หนูหน้าอย่างนี้เลยนะพี่เจน
มุกและผองเพื่อน เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เจน บูลลี่เก่งนักนะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยปะทะกับสิบล้อ
ดูเขาว่าหนูดิ พูดอย่างนี้
ร้องฟ้องร้องดิช่วงนี้ร้อนเงินไหมเหรอ
ฟ้องเลยนะจะเอาฟ้องเลยนะ ร้อนเงินอยู่ เรียก500,000ดิ เอาให้
พี่เจนบอกว่าเดี๋ยวเอาชูก้าไปก่อนแล้วกันเท่าไหร่นะบอกไปพี่เจน
เดี๋ยวให้ต้องขายนาขายไร่มาเลยนะ
บอกแม่ไปขายนาดิ
ตรงนั้นมึง เอาตรงนั้นไป มีอีกป่ะสักสองตัว
ถ่ายรูปยังไงล่ะ มา อุ้ย ลูกค้าใครสนใจสั่งได้เลยนะเนี่ย ใครจะเอาลูกรีวิวก็ได้นะคะลูกรีวิวส่งฟรีอุ้ยชอบ under ตัวนี้มากเลยอะ หรือจะ F เองเพื่อ under ตัวเดียว ไม่ได้นะแคร์อีกแล้วนะแคร์นะ
ฮูดเต็มบ้านแล้วมั้ง
นิสัยหูเต็มบ้านเลย ก็ F เองเงี้ยแหละพี่เอ้ยลูกนึง
เธอดูโทน
เพราะว่าใส่ได้ เอาป้าย
ไป ทำไมโปโลฉันอยู่แบบนี้อะ
คุณพี่มาเลยจ้ะ 3,500 บาทนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวอันนี้คือหัวผ้าคร่าวๆน่ารักน่ารักนะคะ ที่เรา เปิดชมกันมา แคปหน้าจอเลยจ้า ส่งฟรีนะคะกระสอบนี้แต่กระสอบใหม่ใครจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะใครคิดว่าตัวเองดวงดีอ่ะช่วงนี้ทำบุญมาเยอะดวงดีเอาไปลุ้นเองออกเยอะกว่านี้ก็สั่งได้เลยนะจ๊ะ